สวัสดีค่ะนักเรียนป.1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องการพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะมาทำกิจกรรมที่ 4 นะคะ พยากรณ์ได้อย่างไรนะคะ ในการตอบคำถามนะคะ หน้าที่ 22 ค่ะ เปิดแบบฝึกบันทึกกิจกรรมที่หน้า 22 ค่ะ แล้วก็เปิดหนังสือนะคะ ใช้หนังสือนะคะ หน้าที่ 18 ด้วยนะคะนักเรียนจะต้องดูควบคู่กันไปด้วยนะคะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ การพยากรณ์คืออะไรคะนักเรียนจำได้ไหมคะ การพยากรณ์นะคะ เป็นการนำข้อมูลที่มีอยู่มาคาดการณ์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเรายังไม่มีข้อมูลเนี่ย เราจะนำมาคาดการณ์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ การพยากรณ์คือเราจะต้อง รู้ข้อมูลนะคะ เราจะต้องทราบข้อมูลเพื่อนำมาพยากรณ์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปที่หน้า 18 เลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 18 นะคะนะเรามาสังเกตนะคะ ในรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 8 กันนะคะ นักเรียนสังเกตรูปภาพนะคะ นักเรียน รูปภาพจากรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 8 นะคะ รูปที่ 1 เป็นรูปแมว รูปที่ 2 เป็นรูปปลานะคะ รูปที่ 3 เป็นรูปก้างปลาแสดงว่าแมวนะคะ กินเนื้อปลาในรูปที่ 2 ไปใช่ไหมคะ รูปที่ 3 ก็เลยเหลือแต่ ก้างปลาใช่ไหมคะต่อไปค่ะ รูปที่ 4 ก็เป็นรูปแมว รูปที่ 5 เป็นรูปขนมปังค่ะนักเรียน แล้วก็สังเกตดูรูปที่ 6 ค่ะ ก็ยังเป็นรูปขนมปัง แสดงว่าแมวกินขนมปังไหมคะ ไม่กินนะคะ ขนมปังยังเหมือนเดิมเหมือนรูปที่ 5 นะคะต่อไปมาดูรูปที่ 7 ต่อไปมาดูรูปที่ 7 ค่ะ รูปที่ 7 ก็เป็นรูปแมว รูปที่ 8 เป็นรูปอะไรคะนักเรียน รูปที่ 8 เป็นรูปปลากับรูปขนมปังใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนได้ทำการพยากรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะในรูปที่ 9 ก็คือเป็นรูปก้างปลากับขนมปังนะคะ ตามหน้าจอนี้เลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ ไปที่หน้า 22 เลยค่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมนะคะ ในหน้าที่ 18 ในหนังสือหน้าที่ 18 เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ ในหน้าที่ 22 นะคะทีนี้ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยค่ะเราใช้ข้อมูลใดมาพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในรูปที่ 9 และพยากรณ์ได้ว่าอย่างไรเราใช้ข้อมูลจากรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 3 พบว่าแมวกินอะไรคะนักเรียนกิน ปลานะคะปลาสะกดยังไงคะนักเรียน ปลออาปลานะคะปลออาปลานะคะเขียนลงไปเลยนะคะแมวกินปลา มาดูบรรทัดต่อไปเลยค่ะเราใช้ข้อมูลจากรูปที่ 4 ถึงรูปที่ 6 พบว่าแมวไม่กินอะไรคะนักเรียนแมวไม่กินขนมปังใช่ไหมคะแมวไม่กินขนมปังนะคะขนมปังเขียนยังไงคะขอนอโอมอขนมปออะงอปังนะคะขนมปังนะเขียนลงไปเลยนะคะ โดยพยากรณ์ว่า จานในรูปที่ 9 จะมี อะไรคะนักเรียนมีอะไรคะ มี ขนมปัง และก้างปลานะคะคำตอบของคุณครูอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะนักเรียนเขียนถูกไหมคะนักเรียนเช็คดูคำตอบด้วยนะคะเมื่อกี้นี้คุณครูพานักเรียนสะกดคำไปแล้วใช่ไหม ต่อไปค่ะมาดูข้อที่2กันค่ะนักเรียน จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการพยากรณ์ การพยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในรูปที่ 9 ต้องใช้ข้อมูลจากรูปที่ จุดๆๆถึงจุดๆๆต้องใช้ข้อมูลจากรูปที่เท่าไหร่คะนักเรียน เขาให้ข้อมูลเรามามีรูปอะไรบ้างคะตั้งแต่รูปที่ 1 จนถึงรูปที่ 8 ใช่ไหมคะแล้วก็รูปที่ 9 ให้เราพยากรณ์เองใช่ไหมคะอันนี้คือคำตอบของคุณครูนะคะต่อไปนะคะเราก็มาดูข้อที่ 3 กันนะคะ ข้อที่ 3 นะคะคุณครูให้นักเรียนทำเองได้ไหมคะ ข้อที่ 3 คุณครูให้นักเรียนทำเองได้ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณครูขึ้นบนกระดานให้นักเรียนดูแล้วใช่ไหมคะเรามาอ่านโจทย์ข้อที่ 3 พร้อมกันค่ะนักเรียนจากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรมีคำว่าข้อมูลเห็นไหมคะ นำเสนอแล้วก็คาดการณ์ใช่ไหมคะ มีอยู่3ช้อยมาให้นักเรียนเลือกนะคะแล้วให้นักเรียนเลือกไปเติมนะคะลงใน ต่อไปนี้นะคะอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ การพยากรณ์คือการใช้จุดๆๆที่มีอยู่มาจุดๆๆสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น นักเรียนจะต้องเติมคำว่าอะไรคะเมื่อกี้นี้นะคะก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมคุณครูได้ทบทวนไปแล้วว่าการพยากรณ์คืออะไรใช่ไหมคะนักเรียนสามารถเติมได้นะย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะตอบคำถามค่ะนักเรียน อยากรู้อีกว่าเห็นไหมคะมีรูปตาเห็นไหมคะอยากรู้อีกว่าก็คือให้นักเรียนตั้งคำถามนะคะตั้งคำถามคำว่าตั้งคำถามจะต้อง เป็นคำถามที่นักเรียนสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการพยากรณ์ใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นคำถามของฉันคือ นอกจากการพยากรณ์อากาศแล้ว ในชีวิตประจำวันเราใช้การพยากรณ์ ในเหตุการณ์ใดได้อีกบ้างอันนี้คือ เขายกตัวอย่างใช่ไหมคะ นักเรียนอันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ การพยากรณ์หมายถึงอะไร หรือนักเรียนจะตั้งคำถามนะคะ ที่นักเรียนสงสัยก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างของคุณครูให้นักเรียนดูนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็พานักเรียนนะคะ มาตอบคำถามนะคะ ในหน้าที่ 22 เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยสามารถแอดไลน์นะคะ มาถามคุณครูได้ หรือส่งงานได้เลยนะคะ นักเรียนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ